การปลูกมอสนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำรายได้ ดีสำหรับเกษตรกรนะครับ แล้วก็ เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ แค่มีความชื้นให้เขานะครับ แล้วก็มีร่มให้เขา เราก็สามารถเลี้ยงมอสเอาไว้ได้แล้ว มอสนั้นก็เป็นพืชชั้นต่ำนะครับ ที่ นักจัดสวนนิยมเอาไป ประดับเอาไปปลูกตาม การจัดสวนประเภทน้ำตกนะครับ เพื่อเพิ่มธรรมชาติ เพิ่มความเขียวสีเขียวให้กับ บริเวณที่เราจัดสวนน้ำตกนะครับ นี่ก็เป็น ลักษณะของการปลูกมอส เป็นเพื่อการค้าเลยนะครับ ก็กำลังเตรียมปรับพื้นที่ในการปลูกมอสเพิ่มขึ้นนะครับ นี่สามารถที่จะเข้ามาดูงานการปลูกมอสเพื่อการค้าได้นะครับ ที่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ นี่ก็เป็นการปลูกมอสที่ ที่ค่อนข้างที่จะถือได้ว่าน่าจะเป็น นำไปประกอบอาชีพได้นะครับ แล้วก็สามารถให้ความรู้กับผู้ที่สนใจที่จะปลูกมอสได้ด้วยนะครับ เป็นการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ